วิธีการที่เราเนี่ยจะหาตัวแทนจากการยิง Google Search ได้เนี่ยนะครับเราสามารถทำได้สองแนวทางนะหนึ่งคือเราเนี่ยยิงโฆษณาเพื่อขายสินค้ากับสองคือหาตัวแทนนะสองตัวเนี้ยมันต่างกันนะกลุ่มเป้าหมายต่างกันอ่านะมาดูตัวแรกก่อนนะถ้าเราต้องการที่จะเน้นการขายสินค้าก่อนนะนะคือคนที่จะเข้ามาซื้อสินค้าของเราเนี่ยแน่นอนเขาต้องการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างถูกไหมนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขา search อ่าเขา search ใน keyword เนี่ยนะเขาอาจจะมีปัญหากรดไหลย้อนนะอยากที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับกรดไหลย้อนเนี่ยนะเขาก็อาจจะ search ประมาณว่าอ่าเป็นกรดไหลย้อนทำไงดีนะครับวิธีการแก้ปัญหากรดไหลย้อนนะครับอ่ารักษากรดไหลย้อนยังไงดีอะไรเงี้ยนะครับคือคำ keyword ตระกูลกรดไหลย้อนเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าเอามายิงโฆษณาดักไว้ได้นะครับดักคน search คำ keyword ตระกูลเหล่านี้นะแล้วเวลาที่เขาเห็น ad เราถูกไหมเขาก็เจอ ad เราเขาสามารถที่จะคลิกเข้าไปในเว็บไซต์นะใน sales page ของเราซึ่ง sales page content ใน sales page เราเนี่ยนั่นก็คือต้องออกแบบมาเพื่อการปิดการขายขายสินค้านะคือขายวิธีการแก้ปัญหาคือต้องพูดถึงสินค้าว่ามันจะแก้ปัญหาให้เขายังไงได้บ้างสร้างความเชื่อน่าเชื่อถือสร้างความเชื่อใจอะไรต่างๆมีรีวิวอะไรต่างๆใน sales page นะเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มแรกอ่านี่คือกลุ่มแรกเมื่อเขาเนี่ยได้เอาทดลองใช้นะตัดสินใจซื้อเอาไปทดลองใช้รู้สึกว่ามันดีนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วได้ผลอ่าใช้แล้วได้ผลใช้แล้วแบบชอบอ่ะเราก็สามารถที่จะชวนเขาเนี่ยมาเป็นตัวแทนได้อ่าสามารถที่จะชวนคนกลุ่มเนี้ยคนที่เคยเป็นลูกค้าของเราแล้วเนี่ยนะมาบอกว่ามาจอยนะมาจอยร่วมงานกันไหมนะร่วมธุรกิจกันไหมมีรายได้เพิ่มด้วยมีรายได้เสริมด้วยโอเคนะครับนี่คือกลุ่มแรกที่เราจะสามารถหาตัวแทนได้จากคนกลุ่มนี้ซึ่งคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่ถ้าเราได้มาเป็นตัวแทนคือจะมีประสิทธิภาพมากๆเพราะว่าเขาอินกับสินค้าของเราแล้วถูกไหมเขาเคยใช้แล้วเวลาที่เขาจะเอาไปพูดต่อบอกต่อทำการตลาดต่อเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเพราะมันมาจากข้างในมันมาจากความอินไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เราจะเพิ่มเติมให้เขาได้ก็คือสอนวิธีการอ่ะเราอาจจะมาโค้ชตัวแทนกันในกลุ่มนะครับอาจจะสอนวิธีการยิงโฆษณาอัปเกรดความรู้ให้ตัวแทนเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการใช้เขาเรียกว่าการชวนลูกค้าเดิมนะครับเข้ามาจอยเป็นตัวแทนด้วยซึ่งกลุ่มนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพมากๆนะโอเคคราวนี้มาดูกลุ่มที่สองนะกลุ่มที่สองคือเราอยากได้คนที่แบบอยากสมัครตัวแทนเลยอ่ะอ่ะคนที่อยากกลุ่มที่อยากจะสมัครตัวแทนกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้ก็จะเป็นตระกูลนะครับหารายได้เสริมอ่าอยากจะหางานรายได้เสริมเป็นคนหางานนะครับอาจจะเป็นตกงานอยู่หรืออยากจะหางานหรือ อยากที่จะเริ่มขายของออนไลน์ แต่ไม่ต้องไม่ต้องการจะสต็อกสินค้าเยอะๆ ไม่ต้องการที่จะมาตุนของอะไรเยอะๆนะครับ อยากมีธุรกิจส่วนตัว ก็จะเป็นกลุ่มคนประเภทนี้นะประเภทนี้ ซึ่ง keyword ที่เขาจะ search keyword ที่เขาจะ search ใน Google ก็อาจจะเป็นสมัครตัวแทนไม่สต็อกสินค้านะขายอะไรดีนะขายของออนไลน์ วิธีเริ่มต้นขายของออนไลน์อะไรนู่นนี่นั่น เป็น keyword ตระกูลนะสร้างรายได้ตระกูลหารายได้ อ่านะครับต่างกัน keyword keyword ที่เขา search เนี่ยนะครับ แสดงถึงความ การอยากหาอะไรทำอยากหาของขายนะครับ เพราะฉะนั้นใน sales page ของเราเนี่ยนะครับใน sales page เนี่ย ที่เราจะทำเพื่อมาเพื่อปิดสมัครแทนจะต้องพูดถึงเรื่องของ รายได้ อ่ารายได้เป็นหลัก นะครับซึ่งต่างกับอันแรก อันแรกเนี่ยเราเน้นขายสินค้าถูกไหมเรา จะต้องการให้คนซื้อสินค้าเราเนี่ยมัน sales page ของเราจะต้องเน้น แก้ ปัญหา อ่า คอนเทนต์ใน sales page ก็จะต้องเน้นแก้ปัญหา เน้นแก้ปัญหากรดไหลย้อน เน้นแก้ปัญหานู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ นี่คือตัวอย่าง นี่คือ sales page จะต้องทำแยกกันอ่านะต้องทำแยกกัน เพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยต่างกัน กลุ่มเป้าหมายต่างกัน เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ต่างกัน จุดประสงค์ของคนต่างกัน คนกลุ่มแรกนะไม่ว่าเราจะขาย สินค้าแก้กรดไหลย้อน ขายวิตามินซี คอลลาเจน โปรตีนอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้องทำ sales page อ่าแบบแรกคือเน้นขายสินค้า เน้นขายปลีกไป แล้วก็เมื่อเขาได้ทดลองใช้ happy ถูกใจผ่านค่อยชวนมาเป็นตัวแทนนะครับอ่าแบบที่สองคือเน้นตระกูลหารายได้เลยนะครับ ซึ่งซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะ search ด้วย keyword ตระกูลเนี่ยขายของอะไรดีนะครับ อาจจะ ไม่ได้มีทุนมากนักนะครับ เลยเริ่มต้นที่จะมามาเป็นตัวแทนนะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราอยากจะได้คนกลุ่มไหนมาเป็นตัวแทนนะนี่คือหลักการนะครับ ทุกท่านลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม KRU TONY สวัสดีครับ